ก็สงขลาครับกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งหลังจากนัดที่แล้วนี่โอ้โหสภาพแย่เพราะว่าโดนอัดมาเจ็ดลูกนะครับแพ้โอสถมาส่วนแบงคอกพอกันครับเพราะว่าสถานการณ์ในลีกไม่ค่อยดีแล้วก็โดนกดดันจากผู้บริหารด้วยนะครับสำหรับครูเบนโต เริ่มเกมมาลุยก่อนเลยครับจังหวะของ แบงคอกแต่ว่า ยิงเบาไปหน่อย มิลอสเอนโทโนวิชนะครับ
ยิงแบบดีดๆนะตรงนี้ดีดด้วยทางด้านนอก
จะโดนบีบมาด้วยใช่ไหม แบงคอกลุยครับสิบนาทีแรกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเบาครับลูกนี้แล้วก็ไม่ตรงกรอบซะด้วย จังหวะสวนมาแต่ละทีนี่อันตรายคือตัวผู้เล่นเนี่ยศักยภาพดีอยู่แล้ว
มีโอกาสเยอะนะครับของแบงคอกวันนี้เนี่ยมาอีกแล้วครับ
มาแล้วจากฟรีคิกนะครับบอลโค้งมาทุบออกไป แล้วมีได้ลุ้นแถวสองด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โห
ออกมาได้อย่างไร
เฉี่ยวเสาไปนิดเดียวครับ
พี่รอดอีกแล้วนะครับ
สามทีครับวันนี้ เท้าซ้ายของเขา
อืม สวยจริงๆนะยิงลูก
ก็ดูนะครับ
แล้ว อีกครั้งหนึ่งครับของมิลอสโอ้โห
โอ้โห
ไปชนเสา แต่วันนี้
ชัดๆเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้
วันนี้ดูมิลอสนี่โอกาสเยอะมากนะครับแต่ว่าจบไม่ได้ สงขลาเองต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยศักยภาพอาจจะสู้ทีมใหญ่ๆลำบากหน่อยแต่ว่าเล่นในบ้านเนี่ยความเหนียวความ กระหายของเขายังมีนะฮะ
อ่า เกรดบอลเท่าๆกันไม่กลัวใครโอ้โหโดนเสา
เต็ม
โอ้โห
ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสส่วนใหญ่เป็นของ บี ยู นะครับแต่ว่าสงขลาเองก็มีสวนเหมือนกันจังหวะโหม่งลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับ
เถียงเหมือนกันโต้เหมือนกันไม่ยอมเหมือนกันนะครับ
อัดนันบาราคัตนะครับ ช่วงท้ายนี่กลายเป็นบอลของสงขลาครับมาหนักแล้วขวาลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปครับ
<laughs>
ชัยรัตน์มัตสิรินะครับกัปตันทีม
กลับมาแล้วนะครับชัยรัตน์
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะได้ตัวหลักๆกลับมาครึ่งหลังครับครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังมาเริ่มมาเป็นสงขลาได้ลุยขึ้นมาแล้วได้จบอีกครั้งหนึ่งครับ แต่มีหลุดกรอบออกไปนะครับ จะพยายามกันเลย ดูครับ ยิงด้วยขวาแม่เหมือนจะฉลับจริงๆแหละครับถ้ามองจากมุมนี้นะแต่ว่าผู้ตัดสินให้มันตั้งเตะ
ครับ
แต่สงขลานี่ ครึ่งหลังแก้เกมมาดีครับอาจารย์พยงแล้วได้ลูกนี้ครับโอ้
โอ้อ้าว เรียบร้อยเลยครับ
โห
เป็นไกรกิติป่ะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้แล้วแกเหยียบยังกับตะกร้อเลยเหยียบเมื่อสักครู่โอ้โหจานบรรยง
อาจารย์บรรยงหายเครียดเลยครับพอได้ หนึ่งศูนย์ แบบนี้
ดูครับบอลจากขวามงสกัดมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่พ้นอะไรเบิ้ลกลับไปทีหนึ่งแล้วนี่ครับโอ้โห
โอ้โห หน้าเน็ตเลยนะครับคุณเบียร์กุล
จังหวะเปิดของราชานนท์นะครับ ราชานนท์กัญญาทองแล้วคือจังหวะเหมือนกับจิ้มก่อนแนวรับก่อนผู้รักษาประตู เหมือนชิงจังหวะได้ก่อนครับนี่ครับ จิ้มตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ แบงคอกบุกดีๆยิงไม่ได้แต่ได้เหมือนกันจังหวะนี้ช่วยกันบล็อกไว้ได้ครับ พอนำแล้วแบงคอกก็ต้องต้องลุยแล้วครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วจังหวะนี้โอ้โห ไม่น่าเล่นเลยครับ
โอ้โหนี่ ต้องดูเลยนะฮะ
ไม่น่าเล่นเลยแล้วก็
เป็นใบแดงแล้วครับ
ใบแดงครับ
อ๋อเขาทำไว้แล้วเขาก็รู้ตัวนะจับหน้าตัวเองทันทีเลยก็คง แม่พลาดไปแล้ว
เป็นใบแดงโดยตรงด้วย
วิทยามันหลำครับ
โอ้โห
คือจังหวะนี้ไม่ฟาวแต่มานี่ครับปากเขาให้
โอ้โห
แม่แต่ดีนะผู้เล่นของทีมสงขลาก็ไม่ทำอะไรมากแค่คง
ครับ ใช่ครับใช่
คือว่ารอดูคำตัดสินแล้วครับ
ใช่ ระงับอารมณ์ไว้ได้ดีมากครับ
คือจังหวะฟาวนี้ก็ไม่มีทางเลือกให้ผู้ตัดสินเลยนะครับโอ้อีกครั้งหนึ่งของ
ใช่ครับ
บี ยู ที่ได้ยิงครับในกรอบแต่ว่าไม่ได้ รณชัยรังซีโยครับโดนส่งลงมา
อือหือ
ดูทีบอลจากทางขวาครับแล้วขวาตรงนี้โดนไม่ดีเท่าไหร่นะโดนไม่เต็มเท่าไหร่ทั้งที่โอกาสจังหวะยิงเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนสงขลารอโต้ครับแล้วก็ได้ยิงอีกทีนึงลูกนี้ข้ามคานออกไป
อืม
เจ้าเก่าครับไกรกิติ ก็จบเกมครับสงขลาได้ชัยชนะที่สำคัญด้วยการเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็คงจะมีประเด็นหลังเกมให้ติดตามกันนะครับ
อืม มีแน่ครับวันนี้
โดยเฉพาะ